สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของบทที่ ห้า แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ยังคงเป็นเรื่องของการพูดสร้างแรงบันดาลใจนะซึ่งเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิค โครงสร้าง แล้วก็การใช้ภาษานะในการพูดสร้างแรงบันดาลใจ การพูดสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักนะครับ หนึ่ง ก็คือส่วนนำนะครับจะประกอบไปด้วย หนึ่ง คำทักทายผู้ฟังนะการเริ่มต้นด้วยคำทักทายเนี่ยจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง แล้วก็ช่วยให้ผู้ฟังนะรู้สึกผ่อนคลาย ตัวอย่างคำทักทายนะอย่างเช่น สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีที่ได้พบกันในวันนี้ หรือว่าสองนะการขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้อง การขอบคุณจะเนี่ยจะช่วยสร้างความเคารพ แล้วก็แสดงความรู้สึกที่ดีต่อผู้จัดงาน หรือว่าผู้ที่สนับสนุนนะครับ หรือว่าสามนะจะเป็นการแนะนำตัวนะเป็นการบอกชื่อแล้วก็ความเป็นมาของตนเอง เพื่อให้ผู้ฟังนะเข้าใจว่าผู้พูดเนี่ยมีคุณสมบัติแล้วก็ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างกับเรื่องที่พูดนะครับ ตัวอย่างเราจะต้องบอกชื่อ ตำแหน่ง อาชีพ แล้วก็ประสบการณ์ และที่สำคัญก็คือความเชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูด สี่ ก็คือการถามนำหรือว่าการตั้งคำถามนะครับ การตั้งคำถามเนี่ยจะช่วยกระตุ้นความคิดแล้วก็ความสนใจของผู้ฟังได้นะครับ ตัวอย่างเคยรู้สึกไหมครับว่าการทำสิ่งที่รักนั้นมีพลังมหาศาล แล้วก็ ห้า ก็คือการบอกเรื่องที่จะพูดนะครับ สรุปหัวข้อที่จะนำเสนอให้ผู้ฟังเนี่ยได้ทราบล่วงหน้า ตัวอย่างนะครับ ในวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน และวิธีการที่เราสามารถพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ส่วนข้อหกนะก็คือการเล่าประสบการณ์ของผู้พูด การเล่าเรื่องส่วนตัวนะจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้พูด และก็ผู้ฟัง ตัวอย่างนะครับ เมื่อปีที่แล้วผมเคยประสบปัญหาในงานที่ทำจนรู้สึกท้อแท้ แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล การใช้โครงสร้างนี้นะจะช่วยให้ผู้พูดเนี่ยสามารถดึงดูดความสนใจ แล้วก็สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะกับผู้ฟังได้เป็นอย่างดี ส่วนที่สองก็คือส่วนเนื้อหาของการพูดนะเนื้อหาของการพูดสร้างแรงบันดาลใจนะถือว่าเป็นหัวใจหลักในการนำเสนอนะครับโดยจะมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่สามารถจุดประกายความคิด แล้วก็กระตุ้นความรู้สึกของผู้ฟังนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะเน้นที่การเล่าประสบการณ์ของผู้พูด การเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็การนำเสนอคำแนะนำหรือว่าข้อคิดที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ รวมไปถึงการใช้ข้อมูลสนับสนุน เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเชื่อมโยงกับเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบในส่วนเนื้อหานะฮะอย่างที่หนึ่งก็คือการเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผู้พูดเนี่ยควรจะเล่าถึงเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เรากำลังนำเสนอ การเล่าเรื่องจริงนะจะช่วยให้ผู้ฟังนะเข้าใจบริบท แล้วก็เชื่อมโยงกับสถานการณ์นั้นได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างนะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ในช่วงที่ผมยังทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขาย ผมต้องเผชิญกับความกดดันมากที่สุดในชีวิตนะหรือว่าสองนะก็คือการเล่าประสบการณ์ ผู้พูดนะควรใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าเคยสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตนเอง หรือว่าคนอื่นก็ได้ การเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะสามารถทำให้เรื่องราวเนี่ยมีความเป็นจริง แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับตัวอย่าง ช่วงนั้นผมรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ จนคิดว่าจะลาออก แต่หลังจากที่ผมได้รับคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน ผมก็เริ่มเปลี่ยนมุมมอง และสามก็คือการสอดแทรกความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกนะครับ นอกจากการเล่าเรื่องผู้พูดควรสอดแทรกความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกของตนเองลงไปด้วยนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับผู้ฟัง แล้วก็ทำให้เรื่องราวนะครับมีความจริงจังแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวอย่าง ในตอนนั้นผมรู้สึกว่าเส้นทางของผมจบลงแล้ว แต่การได้ยินคำพูดคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง หรือว่า สี่ เป็นการนำข้อมูลประกอบนะครับมาสนับสนุน การใช้ข้อมูลหรือว่าสถิติสนับสนุนเนี่ยจะช่วยให้เรื่องราวมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เช่น การยกตัวอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จจากสถานการณ์ที่คล้ายกัน หรือว่าการใช้ข้อมูลที่เป็นวิจัยนะครับมาสนับสนุนข้อเท็จจริง ตัวอย่างนะครับ จากงานวิจัยของสถาบัน เอ็กซ์ วาย แซด พบว่าคนที่สามารถปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก็คือส่วนสรุปนะครับเป็นช่วงที่ผู้พูดเนี่ยจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับโดยอาจจะเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของประเด็นที่พูด แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจนะฮะในการที่จะนำสิ่งที่ฟังเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พูดควรสร้างความประทับใจในช่วงนี้นะครับเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยจดจำสาระสำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าเชื่อมโยงกับเรื่องราวอย่างลึกซึ้ง การสรุปที่ดีนะครับควรมีการเรียบเรียงข้อมูลอย่างกระชับแล้วก็ชัดเจน หัวข้อถัดไปนะก็คือการใช้ภาษาในการพูดสร้างแรงบันดาลใจนะฮะหนึ่งก็คือการใช้คำ คำที่ใช้ในการพูดสร้างแรงบันดาลใจนะควรเป็นคำที่สะท้อนอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งนะครับเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกร่วม อย่างเช่นคำที่แสดงถึงความมุ่งมั่น การต่อสู้ ความหวัง หรือความสำเร็จ นอกจากนี้นะอาจจะใช้คำที่มีความหมายโดยนัยเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยคิดแล้วก็คิดตามนะแล้วก็เข้าใจในความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเพียงแค่คำพูดนะครับตัวอย่างบทพูดนะครับการเดินทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ง่ายแต่ทุกก้าวที่คุณก้าวคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตอย่ายอมแพ้ต่อความท้าทายเพราะมันคือบันไดสู่อนาคตที่คุณฝันไว้ สอง ก็คือการใช้ภาพพจน์นะครับภาพพจน์เนี่ยอย่างเช่นการใช้อุปมา อุปลักษณ์ อติพจน์ หรือว่าบุคลาธิฐาน ก็สามารถทำให้การพูดนะครับมีความชัดเจน แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับ โดยผู้ฟังเนี่ยสามารถมองเห็นภาพตาม แล้วก็จินตนาการตามสิ่งที่เราพูดนะครับ การใช้ภาพพจน์เนี่ยจะช่วยให้การสื่อสารของเรานะครับมีความเป็นรูปธรรม แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง ความสำเร็จนั้นเปรียบเสมือนการปีนเขาสูง แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่เมื่อคุณมองลงมาจากยอดเขา ทุกย่างก้าวที่คุณผ่านมา จะทำให้คุณรู้ว่ามันคุ้มค่ากับความพยายามทุกครั้ง สาม ก็คือการใช้ประโยคนะครับ การเลือกใช้ประโยชน์ที่ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็จะช่วยให้ผู้ฟังเนี่ยติดตามเนื้อหาได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้คำถามตั้งประเด็นเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้คิดตาม หรือว่าสะท้อนกับชีวิตของตนเองนะครับ การใช้ประโยคคำถามเนี่ยยังสามารถกระตุ้นความสนใจ แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าตนเองเนี่ยได้มีส่วนร่วมในเนื้อหา ลองมาดูตัวอย่างบทพูดนะครับคุณเคยรู้สึกว่าชีวิตนั้นมันยากลำบากไหม ช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง แต่คุณยังยืนหยัดอยู่ได้เพราะอะไร เพราะความเชื่อมั่นในตัวเอง และแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้คุณก้าวต่อไป เราทุกคนมีแรงขับเคลื่อนนั้น เพียงแค่ต้องหามันให้เจอ และไม่ยอมแพ้ นักศึกษาอาจารย์มีตัวอย่างบทสรุปแล้วก็การกล่าวลาทิ้งท้ายนะมาฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้คำว่าสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ ทุกคนล้วนต้องเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้เราต่างกันก็คือ วิธีที่เรามองปัญหาและการก้าวผ่านมัน อย่ายอมแพ้ต่อความท้าทาย และจงมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น ทุกก้าวที่คุณเดิน คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าขอบคุณทุกคนนะที่รับฟัง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวที่ได้เล่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการเดินทางของคุณต่อไป ขอให้คุณทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ทำ ขอบคุณครับ และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือเทคนิคและก็หลักการที่จะช่วยให้นักศึกษานะฮะสามารถพูดสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมีพลังมากยิ่งขึ้น การพูดสร้างแรงบันดาลใจนะไม่ไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายทอดคำพูด แต่ว่าเป็นการส่งต่อพลัง ความเชื่อ แล้วก็ความหวังให้กับผู้ฟังนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการพูดด้วยใจจริง แล้วก็การเตรียมตัวอย่างที่ดี เพื่อให้ทุกถ้อยคำของเรานะมีความหมาย แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ อย่าลืมนะครับว่าการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ต้องเริ่มต้นจากการที่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูด แล้วก็มุ่งมั่นในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขอให้นักศึกษาทุกคนมีความสุขกับการใช้คำพูดของตัวเอง เพื่อสร้างพลังบวกให้กับคนรอบตัว และวันนี้อาจารย์ก็ขอลานักศึกษาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ